สวัสดีค่ะ โซล่าเซลล์ที่หมู่บ้านสีไข่ อำเภอวาริน จังหวัดอุบล อยู่ข้างหอบัวหลวงเพส อยู่ใกล้โรงพยาบาลม.อุบล ถ่ายไป เดี๋ยวจะให้ดูโรงพยาบาลม.อุบลนะคะ ตรงนี้พอดีถนนมันขวางค่ะ โซล่าเซลล์อยู่ข้างบนค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นล้างรถชมดาวคาแคร์ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นซอยเชื่อมระหว่างซอย 1กับซอย 2ซอย 1อยู่ด้านหลังนะคะ ซอย 2อยู่ด้านหน้านี่ค่ะ ที่เดี๋ยวก็ถึงค่ะ อันนี้เป็นบ้านคุณพงศักดิ์ค่ะ บ้านคุณพงศักดิ์ เป็นร้านขายเค้กค่ะ Origin Home ค่ะ ก็ไม่ได้เปิดเป็นร้านให้ใครมานั่งทานหรอกค่ะ เป็นฟู้ดกับแกบกับเด็กมอที่รู้จักก็มาซื้อค่ะ ค่ะ คุณมดเดินต้องแต้งต้องแต้งอยู่นะคะ <laughs> ก็กลางคืนก็ไปนอนที่หอพักค่ะ เช้าขึ้นก็ขี่จักรยานคันเก่าสุดค่ะ มาทานข้าวที่บ้าน เช้ามาเย็นกลับค่ะ ทั้งสองจุดอยู่ติดถนนค่ะ อยู่ติดถนน มีรถสัญจรไปมาตลอดค่ะ ค่ะ โซล่าเซลล์ก็มีแผ่นอยู่ข้างบนค่ะ วันนี้ฟ้าครึ้มฝนปรอยๆค่ะ สบายๆ